ปลาหมึกเป็นตึงมาตาหน้าดิเนี่ย <laughs> มา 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 ก้อยก็มันยังเกาะก้อยปลาหมึกก้อยเป็นลาบเป็นยำ
แมน
อัตราส่วนประมาณ สามต่อหนึ่ง
สามคืออหย่างไอ้นนท์
น้ำจิ้มปรุงอเนกประสงค์เนี่ยสามทัพพี
แล้วหนึ่งเด้
หนึ่งคือน้ำเปล่า
เป็นหยังคือต้องใส่น้ำ
เพราะว่าตัวน้ำจิ้มปรุงอเนกประสงค์เขามันเข้มข้นมันบอกเพราะว่าเขียวมาอย่างดีนี่
Okay.
เบิ่งได้ล่ะเอาเฮ็ดซื่อๆมันสิเข้มข้นโพด ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายเฮ็ดให้มันละลายเฮ็ดให้มันพอดีน่ะนะเออมาพริกป่นเข้าไป แล้วก็เอาขวดตามใจชอบ นี่ แล้วก็โคลี โคเล่เครื่องโคเล่เครื่องกันปลาหมึก ผักตามใจชอบ แล้วก็โคลี
Okay.
มึงไปเบิ่งว่าคือก่อยหอยเชอรี่ด้วยเนาะ <laughs> เสี่ยมมันเนี่ย
Wow.
นอนแล้ว เฮ็ดแล้ว ใส่สมเยอะหน่อยผู้ใดมักสมๆเนาะ ให้บีบบักหน้าหัวลงไป อืม อืม
อืม
ไอ้วะ เติมส่งเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่ามีแอนตัวน้ำจิ้มปัวในผสมเข้าอ่ะเพราะว่า ตัวส่วนผสมหลักๆอ่ะเขียวไว้อยู่ในขวดแล้วเรียบร้อยก้อยปลาหมึก
แซ่บแฮง